อยู่บ้านครับวันนี้อีกหนึ่งคัน Toyota Tiger นะครับ เป็น ดี โฟร์ ดี นะครับคันนี้ นี่ครับ โฉมตัวนี้นะครับ คันนี้เป็นรหัสเครื่องนะครับ เป็น สอง เค ดี นะครับ เครื่องยนต์เป็น สอง เค ดี เอฟ พี วี นะครับ ก็คันนี้มาด้วยอาการ <coughs> ต้นๆนะครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับ ว่ามี ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ แล้วก็ รถมีอาการวิ่งไม่ออกนะครับ แล้วก็ควันดำนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูก่อนว่าดำจริงไหมนะครับ โอ้ ควันท่วมเลยครับ แล้วก็ รถเหยียบไม่ออกนะครับ เป็นอืดๆนะครับคันเร่ง <coughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำการสแกนสักพักหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ ก็มีสองโค้ดนะครับ ตอนนี้ มาดูกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ <coughs> ทำไมไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ นี่ครับ ก็มี นะครับ วงจรมิเตอร์วัดการไหลอากาศนะครับ แล้วก็มีวงจรอุณหภูมิอากาศเข้านะครับ จะมีเซ็นเซอร์สองตัวนะครับ ตรงนั้นที่มันมีปัญหานะครับ เดี๋ยวไปดูกันค้นหาเลยครับ ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ นี่ครับ Air โฟร์ นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะครับ ขึ้นสองตัวนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยว <coughs> ไปถอดเช็คดูก่อนนะครับว่า มันเกิดจากอะไรนะครับทำไมไฟเครื่องยนต์มันโชว์นะครับ มันหาโค้ดไม่เจอนะครับ <coughs> วัดอากาศไม่ได้ เอา เสียไปใช่หรอ อืม เออ นี่ไงตัวปัญหาเดี๋ยวหาก่อนได้ละท้าย โอ้ นี่ไงครับ ปลั๊กหลุดนะครับ นี่ไง เดี๋ยวไปลบโค้ดดูก่อนหายไหมนะครับ <laughs> ไปบอกหัวฉีดพังว่ะสัตว์เอ้ย ตัวกันดอกเนี่ย เห็นว่าไฟดับแล้ว เดี๋ยวมันติดโค้ดอยู่ เดี๋ยวผมเคลียร์โค้ดก่อนนะครับสักแป๊บ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมานะรถคันนี้ลูกค้า ดีไม่เสียเงินหมื่นนะครับ <laughs> ไปอู่ไหนเนาะนี่ไปอู่ไหนวางยามาเนาะนี่เนาะเมื่อกี้ก็บอกไปทำหัวฉีดว่างั้นโอ้เนาะหัวจะปวดแต่ละวันเจออะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ลบก่อน เอา จบ นะคันนี้ กลับบ้านนะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีค่าใช้จ่าย ดีไม่เสียเงินหมื่นนะครับ <laughs> เอาทำนี้นะครับ ช่วยกันไปนะ จบเลยนะครับคันนี้ ครบครบรับครบจบที่นี่เช่นเดิมนะครับกับผมช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยาง ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 หก สาม สี่ เก้า หนึ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ